ก็สวัสดี เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะ รีวิวปืนกระบอกใหม่นะของผม ซึ่ง จริงๆความตั้งใจจะซื้อมา ไว้ให้ลูกสาวซ้อมยิงเป้านะครับ แต่ว่าลูกสาวก็ไม่ได้ชอบนะครับ ก็เลยเดี๋ยว ก็คงจะทำเก็บไว้นะครับทำเก็บไว้เอาไว้ยิงเล่นสันทนาการนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็คือปืนกระบอกนี้นะครับ สมิธ and Wesson Model 14 นะครับ โมเดล 14 ตัวนี้เป็นโมเดล 14-6 นะครับ นี่ครับ อันนี้คือสภาพคือแต่งมาแล้วนะครับ แต่งเต็มแล้วนะครับ ก็คือเต็มแต่ว่าเป็นลำเดิมนะครับลำเดิม นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น รูปตอนที่ ได้มา ตอนแรกด้วยนะครับ คือจริงๆกระบอกเนี้ยคือเป็นการซื้อจาก รุ่นพี่นักกีฬานะครับ โดยที่ตัวผมเนี่ย ไม่เห็นปืนเลย เห็นแต่รูป แล้วเราก็สภาพเป็นไงเราก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยแต่ก็ซื้อนะครับด้วยความที่พี่เขา แบ่งให้ในราคาที่ค่อนข้างที่จะไม่แพงนะครับ ถือว่าไม่แพง ก็เลย ซื้อมาเก็บไว้นะครับ เพราะด้วยความที่ปืนตัวปืนหายาก แต่พอเมื่อได้มาแล้วนะครับ ก็ เซอร์ไพรส์อยู่ พอสมควรครับ คือปืนมาในสภาพ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เดิมๆเขามาเนี่ยเขาจะมีศูนย์มาให้หมดเลยนะศูนย์10 เมตร 15 เมตร 25 เมตรนะครับ แล้วก็มีศูนย์ fiber optic มาด้วย แล้วก็ศูนย์หลังก็ทำมาแล้ว แต่คราวนี้ พอผมได้มาก็ ศูนย์ถอดทิ้งทั้งหมดนะครับ ก็คือใช้ศูนย์ใหม่ นะครับ แล้วก็ทำใบใหม่เลยนะครับ นี่ครับแต่งแล้วก็เป็นศูนย์ยิงเป้าใบใหญ่อย่างนี้นะครับร่อง คือถามว่าทำไมของเดิมมา ใช้ได้ไหมอะไรเงี้ย ของเดิมมาก็คือใช้ได้นะครับ แต่ว่า ส่วนตัวผม คือสายตาหรืออะไรเงี้ยเราไม่ชอบเราชอบแบบนี้มากกว่า คือทำให้มัน ร่องศูนย์อะไรเงี้ยมันจะแตกต่างกันเนี่ยอันนี้ใบศูนย์นั่งแท่น15 เมตรนะครับ จี้10 เมตรได้ นะครับ ก็คือ เนี่ยนะครับ จี้10 เมตรได้ นั่งแท่น10 เมตรได้ นั่งแท่น15 เมตรได้นะครับ ก็คือ เนี่ยครับคือทำจบนะ ไม่ใช่ว่าทุกกระบอกทำแล้วมันจะ ได้นะครับ คือบางที ถ้าเราจะทำนั่งแท่น10 เมตรเนี่ย ศูนย์หน้าใบศูนย์หน้าจะต้องเตี้ยกว่านี้ แต่กระบอกเนี้ยอ่ะได้ใช้ได้ นะครับ ด้ามนะครับ ด้ามก็เหลา เป็นสูตรของทางอาจารย์ผมนะครับ เนี่ยคอตัวนี้จะต่ำด้ามจะเพียวๆนะครับ ปืนเพียวๆนะครับถ้าเทียบกับ686เนี่ย อันนี้จะเล็กกว่ากันชัดเจนนะครับปืนจะเล็กๆเพียวๆนะครับ น้ำหนักปืนโดยรวมอาจจะผมไม่แน่ใจน้ำหนักเป๊ะๆนะครับ แต่น่าจะ ไม่เกินโลนะผมคิดว่านะ ครับปืนจะเล็กๆเพียวๆลำกล้อง6นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ากระบอกนี้ เป็นโมเดล 14-6 นะครับโมเดล 14-6 กระบอกนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับอันดับแรก นะครับทำศูนย์หน้านะครับ เห็นไหมเอ่ยศูนย์หน้า ยิงเป้านะครับตรงนี้ก็จะมีการ ทำลาย ลดแสงไว้ด้วยนะครับ ศูนย์หลังยิงเป้านะครับกระบอกนี้ทำไว้ยิงเป้า นะครับ ใบใหญ่แล้วก็เห็นไหมครับ มีการ เนี่ยครับ มีการเซาะลายลดแสงตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับก็แล้วก็มีการเก็บงานด้านภายในนะครับคืออาการโม่รุนอะไรทุกอย่างเนี้ยที่มันเกิดขึ้นด้วยอายุของปืนที่มากนะครับก็เก็บงานหมดนะครับฟิตหมดฟิตใหม่หมดลำกล้องถอด ลำกล้องและตั้งศูนย์เช็คศูนย์ เทียบใหม่หมดนะครับ ปืนก็ตอนนี้ก็คือสมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้คือตั้งไว้อันนี้ศูนย์นั่งแท่น15เมตรมันจะสูงๆนะครับเป็นนั่งแท่นนะครับ15เมตรนะครับได้ประมาณนี้ นะครับ ตัวนก ผมจะเปลี่ยนให้ดูตัวนกนะครับ เดิมก็เป็น double single นะครับแต่ตอนนี้คือแต่งเรียบร้อยไม่สามารถยิงซิงเกิลได้นะครับเห็นไหมครับ ง้างปุ๊บไม่มีซิงเกิลนะครับเป็น double ล้วนนะครับ แล้วก็ตัวเดิมคือไกตรงนี้ครับ เขาจะใส่ เจ้าของพี่เจ้าของเดิมใส่ stop ไกไว้ด้วยแต่ของผมก็คือทำการ เอาออกนะครับเอาออกแล้วก็เชื่อมปิดหน้าไกใหม่เป็นหน้าให้มันหน้าไกเรียบเวลายิงนานๆมันจะ เขาเรียกว่าอะไร ยิงนานๆมันจะ ไม่เจ็บนิ้วมือนะครับนะครับ ปืนไม่หนักมากนะครับกำน้ำหนักกำลังดีคิดว่าน่าจะประมาณรวมด้ามแล้วอาจจะประมาณสักโลหนึ่งได้นะประมาณ หรืออาจจะไม่ถึง นะครับ นกก็ยังเป็นนกเดิมนะครับ นกเดิมใช้นกเดิม นะครับคือแต่งให้มันเป็นปืนแข่งแต่ว่าอยาก ให้ยังคงความคลาสสิกไว้อยู่บ้างนะครับ นะ เดี๋ยว แล้วก็ตัวนี้ก็คือระบบภายในคือไกนี่คือแต่งหมดนะครับ ของเดิมเชื่อมขัดแต่งสร้างหน้าเสียใหม่นะครับแหนบตัวนี้ใช้เป็นแหนบวูฟนะครับ เพราะว่าทำไมเราใช้เป็นแหนบวูฟเดิมเนี่ย พี่เจ้าของเดิมใส่เป็นแหนบ วิลสันมา รู้สึกจะเป็นวิลสัน นะครับ คราวนี้คือด้วยความที่แหนบวิลสันนะคือตอนที่ผมไล่น้ำหนักเนี่ย แหนบวิลสันเนี่ยช่วงแรกเขาเบาปลายเขาจะหนัก คือปลายน้ำหนักไกเงี้ยเวลาเนี่ยคือเราเหนียวเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงแรกเนี่ย ของเขาเบาแล้วปลายของเขาอ่ะเนี่ย มันหนัก ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนไปใช้แหนบวูฟคือแหนบวูฟเนี่ย ปลายช่วงแรกจะหนักเนี่ยช่วงนี้จะหนักนิดนึงแต่ พอเมื่อได้แล้วเงี้ยมันจะเบานะครับก็เนี่ยความแตกต่างในการไล่นะครับในการเซต ก็เลยใช้เป็นแหนบวูฟ นะครับ ส่วนน้ำหนักไกกระบอกนี้ยังไม่ได้ชั่งนะครับ แต่คือ การที่ผมเซตไกเนี่ยคืออันดับแรกคือต้องสับแตกก่อนนะ ก่อนที่จะมาไล่น้ำหนัก นะครับก็เดี๋ยวจะลองชั่งดูสดๆกันตรงนี้เลยว่าเท่าไหร่วิธีการชั่งของผมก็คือ เหมือนทุกๆคลิปนะครับ นะครับจับปืน ขนานกับพื้นนะครับแล้วก็ลองชั่งดู นะครับครั้งแรก 7.5นะครับ เห็นไหมเอ่ย 7.5 ปอนด์นะครับครั้งแรก 7.5 ปอนด์ นะครับ ลองดู ครั้งที่สอง นะครับ 7.6 ประมาณ 7.6 ลองดูครั้งที่สาม นะครับเดี๋ยวลองชั่งไกดูครั้งที่สาม อันนี้เหลือมา7 ปอนด์ เดี๋ยวลองดู อาจจะมุมองศาไม่ได้ลองดูใหม่ นะครับ ประมาณ7ถึง 7.5 เนี่ยนะครับอันนี้ก็ 7.5 7.4 ด้วยซ้ำ เนี่ย ประมาณ 7.5 ปอนด์นะครับ ว่ากำลังดี ไกล 7.5 ปอนด์นะครับ ก็ทำการทดสอบดูแล้วก็ ทดสอบกลุ่มทดสอบอะไรคือถ้า10 เมตรเนี่ย10 เมตรก็ทำเต็มร้อยได้สบายๆนะครับก็อยู่ที่ว่าอยู่ที่คนยิง แต่กระบอกนี้ผมเซตไว้ที่15 เมตรนะครับคือยิงกลางๆ15 เมตรยิง10 เมตรได้15 เมตรได้25 เมตรได้นะครับก็คือเป็นกระบอกเดียว ที่ใช้ในการยิงไปเลยอะไรแบบนี้ในการยิงสายแม่นยำนะครับก็15 เมตรก็ ถ้ามือดีๆก็เต็มร้อยนะครับแต่ว่าอย่างผมเนี่ยคือต้องบอกเลยว่า ไม่ได้ชำนาญ ในด้านสายปืนสั้นแม่นยำนะปืนสั้นชาวบ้านอะไรแบบนี้ แต่ว่ามีพื้นฐานนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นนักกีฬายิงปืนรณยุทธ์นะครับแต่การยิงปืนเนี่ย พื้นฐานมันมาจากปืนสั้นแม่นยำทั้งนั้นนะครับ ก็ นะครับก็ลองปั้นดูแล้วนะครับเอาไปลอง test นะครับ คะแนนก็ คือผม test กลุ่มนะครับด้วยความที่ลูกกระสุนนะครับเราไม่มีมีกระสุนไปแค่กล่องเดียวไปลอง test ดูจาก10เมตร15เมตร ก็ วันนี้ก็ยิงก็จะมีหลุดบ้างนะครับนัดหนึ่งสองนัดอะไรแบบเนี้ย98 99นะครับที่15เมตรนะครับ แล้วก็เรายังไม่คุ้นกับไม่คุ้นชินกับปืนด้วยนะครับ แต่โดยภาพรวมนะปืน สวยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ให้มือ15เมตรมายิงก็น่าจะเต็มร้อยได้ สบายๆนะครับ ปืนเพียวนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนที่ผม test กันนะว่าเพราะว่าตอนที่ผม ไปยิงเนี่ย วันนี้ test ที่สนามยิงปืนเมือง8ริ้วนะครับของพี่นัทนะครับ ก็ ยิงก็ไม่มีใครถ่ายคลิปให้นะก็คือผมยิงเสร็จแล้วก็ ให้พี่นายสนามเขาถ่ายรูปให้นะครับว่า กลุ่มกระสุนอยู่ประมาณนี้นะครับก็ยิงวันนี้ลมแรงแดดแรงก็ได้กลุ่มประมาณนี้เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ส่วนตัวปืนอื่นๆก็คือเซตมาหมดนะครับ นะครับทำมาหมดโชคดีที่ได้ผิวเดิมมาด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวลองไปดูกลุ่มกันนะครับขอบคุณครับก็เดี๋ยวจะมาลองดูไกที่เซตกันนะครับว่า feeling ประมาณไหนนะครับ ข้าวนะครับ 7.5 ปอนด์นะครับเนี่ยเหนี่ยวไก ช่วงแรกจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ แล้วพอล็อกปุ๊บเห็นไหมครับพอโม่ล็อกปุ๊บเนี่ย จังหวะนี้เขาเรียกจังหวะไหลนะครับจังหวะไหลมันก็จะ วืดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไกหนักอยู่นะครับเห็นไหมครับ เนียนๆมาเลยครับ ลองดูด้านนี้บ้าง นะครับโม่ล็อกแล้วนะครับก็จะมีจังหวะเดินไกลนะครับสังเกตดีๆ เห็นไหมครับ แต่คราวนี้ไกตัวนี้ทำไว้ลึกนะครับลึกมากนะครับ เวลาผมยิงก็ผมจะ เหนี่ยวมาเลย เหนี่ยวมาเลยแต่ว่าไม่ถึงขั้นให้โม่มันวิ่งแบบมาชนตัว stop โม่ด้านล่างนังปักปักอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะครับก็เหนี่ยวมา ปึ๊บ เนี่ยพอโม่ล็อกก็ปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เดินไกล นะครับ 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 ครับไกก็จะนุ่มๆนวลๆครับ feel ก็จะประมาณนี้นะครับ ไก ทำไม่ลึกนะครับจะไม่เหมือนไกที่ใช้ยิงปืนรณยุทธ์ไกที่ผมใช้ยิงปืนรณยุทธ์จะไกมันจะสั้นกว่านี้นิดนึง ครับถ้าแบ่งเป็นช่วงไหลเนี่ยแบ่งเป็น4ส่วนก็ไกรณยุทธ์จะอยู่ที่ประมาณ2ส่วนครึ่งครับแต่อันนี้คือ4ส่วนเต็มเลย <laughs> ครับ เนี่ยครับ feeling ไกก็จะประมาณนี้นะครับ